สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งโปรแกรม AnyDesk นะครับ หรือว่าโปรแกรมควบคุมระยะไกลนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ให้ search คำว่า AnyDesk นะครับ AnyDesk นะครับ จะสังเกตว่า AnyDesk มันจะอยู่โปรแกรมตัวบนสุดเลยนะครับ ให้เราเข้าตรงเว็บไซต์ anydesk dot com นะครับ กดเข้าไปนะครับ มันจะมาหน้านี้นะครับ หน้านี้ให้เราเลือกคำว่า download now นะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้มันจะเลือกระบบปฏิบัติการ Windows ให้เราแล้วนะครับ แล้วให้เราเลือกที่ Save เลยนะครับ ว่าเราสะดวกเซฟที่ไหนนะครับ ผมเลือกเป็น Desktop นะครับ แล้วก็กด Save นะครับ คราวนี้พอมันโหลดเสร็จแล้วให้เรากดปิดเลยนะครับ ของผมเซฟไว้หน้า Desktop นะครับ ผมก็จะมาดูโปรแกรม AnyDesk หน้า Desktop นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ จะสังเกตว่าเวลาเปิดมาเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นคำว่า install AnyDesk นะครับ ในไอตารางตัวที่ สอง ตัวนี้ครับ ตัวแดงๆนะครับ ให้เรากด install AnyDesk on this device นะครับ พอมาหน้านี้นะครับสำหรับ สาม ขีดบนแรกเนี่ย เพื่อนๆไม่อยากให้มันขึ้นตัวไหนก็กดออกได้เลยนะครับ ส่วนผมจะเลือกเป็นตัวสุดท้ายออกนะครับ เป็นไม่ได้ใช้ปรินเตอร์นะครับ แล้วผมก็กด accept and install นะครับ พอติดตั้งเสร็จนะครับ มันก็จะมาขึ้นหน้านี้นะครับ เพื่อนๆก็กดปิดไปได้เลยนะครับ คราวนี้โปรแกรม AnyDesk ของเราเนี่ย ทุกครั้งที่เปิด Windows ขึ้นมาใหม่นะครับ มันจะอยู่ตรงลูกศรนะครับ กดที่ลูกศรมุมขวาล่างนะครับ แล้วจะเห็นไอคอนสีส้มๆนะครับ เอาเมาส์ไปชี้ดูมันจะเขียนว่า AnyDesk นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกตรงนั้นเลยนะครับ คราวนี้จะเห็นว่าช่องที่สองเนี่ยจะเป็น AnyDesk Status แล้วนะครับ ก็คือตอนนี้มันลงเรียบร้อยแล้ว คราวนี้วิธีการใช้งานนะครับ เวลาเข้า AnyDesk ผ่านเครื่องอื่น หรือว่าเครื่องไหนเนี่ย เราต้องรู้ address ของเครื่องนั้นๆก่อนนะครับ ส่วน address ของเรานะครับ มันจะเขียนอยู่หน้าตรงนี้แล้วนะครับ ว่า your address ของเราจะเป็นตัวนี้นะครับ คราวนี้นะครับ ผมจะลองอ่ารีโมทเพื่อเข้าไปบังคับคอมเครื่องอื่นดูนะครับ ผมก็จะไปขอเลข address ของเพื่อนผมมานะครับ เพื่อที่ผมจะได้รีโมทไปนะครับ เวลาเราจะใช้ AnyDesk รีโมทไปเครื่องไหนได้นะครับ เครื่องนั้นต้องลง AnyDesk เหมือนเราด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่มีอ่า address ที่สำหรับรีโมทนะครับ เวลาเราใส่เลขรีโมทนะครับ ให้เราใส่ตรงข้างบนสุดนี้ครับ ตรงบาร์ตัวนี้นะครับ เขียนว่า any enter remote address นี่นะครับ แล้วก็กดไปแล้วก็เอาเลขรีโมทของเพื่อนมาใส่นะครับ address เพื่อนนะครับ จะลองกรอกของเพื่อนผมไปนะครับ พอกรอกเสร็จก็กด enter เลยนะครับ มันก็จะทำการรีโมทไปเครื่องเพื่อนนะครับ
แล้วก็เลือกจำนวน
ซึ่งเครื่องเพื่อนเราเนี่ยต้องกด accept ยอมรับเรานะครับเพื่อให้เราเข้าไปใช้งานเครื่องของเขาได้นะครับ
ตก อ่าจะสังเกตว่าตอนนี้มันคำนวณให้เราแล้ว
แต่ถ้าเพื่อนไม่ต้องการให้เราเข้าเพื่อนก็จะกดปุ่ม dismiss นะครับ
ใส่อะไรไป โอเค
ตอนนี้เพื่อนกด
แต่ว่าตอนนี้มันไม่เป็นตารางนะครับให้ไป
accept มาผมก็สามารถเข้าไปบังคับเครื่องเพื่อนได้แล้วนะครับ
เหมือนเดิม นะครับ ตรงทั่วไปนี่นะครับ ให้เราเลือกแล้วก็
ถ้าสมมุติว่าเราใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดปิดไปได้เลยนะครับ
ตัวเลขเพิ่ม อ่าเอา
มันก็จะออกจาก AnyDesk อัตโนมัติเลยนะครับ คราวนี้ถ้าเราอยากให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามาที่เครื่องของเรานะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ไปที่มุมขวาล่างตรงลูกศรนะครับ คลิกขึ้นไป หนึ่งครั้งแล้วก็เลือก AnyDesk นะครับ ดับเบิลคลิก แล้วเราก็บอก your address ของเรานะครับ ให้เพื่อนนะครับ เพื่อให้เพื่อนเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนรีโมทเข้ามาดูนะครับ อ่า ตอนนี้เพื่อนของผมรีโมทเข้ามาแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าจอเราบอกว่าให้เรา accept หรือว่า dismiss นะครับ ถ้าเราต้องการให้เพื่อนเข้ามานะครับ เราก็กด accept นะครับ สีเขียวนะครับ พอกดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นว่า session start นะครับ แสดงว่าเพื่อนเราตอนนี้สามารถเข้ามาควบคุมคอมของเราได้แล้วนะครับ เราก็ปล่อยเมาส์อะไรเลยให้เพื่อนจัดการคอมของเราให้เรียบร้อยเลยนะครับ คราวนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องการให้เขาออกแล้วนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ เขาอาจจะปิดโปรแกรมมันก็จะออกไปอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเขายังไม่ปิดนะครับ เราสามารถมาเปิดหน้านี้นะครับ แล้วก็กด disconnect ได้นะครับ อ่า ฝั่งโน้นก็จะออกไปแล้วนะครับ คราวนี้ เวลาเราอยากเข้าโดยที่ไม่ต้องรอให้เขา accept นะครับ เราต้องรู้ password ของเครื่องนั้นๆนะครับ มันถึงจะสามารถเข้าได้นะครับ ดังนั้นผมจะมาสอนวิธี set password นะครับ ก็คือให้เราเปิดโปรแกรม AnyDesk มานะครับ แล้วก็ดูที่มุมขวาบนนะครับ จะมีไอ้ขีดเส้นแนวนอน ห้า ขีดนะครับ เขียนว่า main menu นะครับ ให้เรากดไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลือกคำว่า set password นะครับ แล้วมันจะขึ้นหน้า set password มานะครับ ให้เราใส่ password ให้เหมือนกันทั้งสองบรรทัดเลยนะครับ อ่า ถ้ามันเหมือนกันสองบรรทัดแล้วเนี่ย มันจะมีปุ่ม apply โผล่ขึ้นมาให้เรากดได้นะครับ แล้วก็กด apply ไปเลยนะครับ คราวนี้นะครับ คอมของเราก็จะเป็น password ตัวที่เราตั้งไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไปบอก address ของเราให้เพื่อนนะครับ แล้วก็บอก password ให้เพื่อนเนี่ย เพื่อนก็จะสามารถเข้าคอมเราได้อัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งกด accept เลยครับ นี่ก็เป็นวิธีการใช้โปรแกรม AnyDesk นะครับ ในการรีโมทจากระยะไกลนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำวิธีนี้ไปใช้กันได้นะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ